เฮ้ยบอสอ๋อไอ้เหี้ยทำลาย3อันแล้วมีบอสออกมาเฮ้ยไอ้เหี้ยถอยถอยถอยเชี่ยข้างบนข้างบนข้างข้างข้างสิ้นและกูอะ
เฮ้ยบอสนี่หว่า โอ้ยชิ
<laughs> อย่าเพิ่งไปฆ่ามันเลยรอของเราพร้อมกว่านี้ดีกว่ารอได้เกาะดีๆกว่านี้ก่อนไอ้เหี้ย
แต่ว่าไอ้บอสเมื่อกี้มันไม่น่าจะมีตัวเดียวนะเอ็ม
ใช่ใช่น่าจะมีเยอะน่าจะมีเยอะกว่านั้นเยอะเลย
รูปร่างบอสหน่อยพี่รูปร่างเป็นไงวะ
ตัวกลมๆแล้วมันหยุยๆเหมือนสมองอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ใช่ไหมพี่
เออตัวใหญ่ๆมันลอยได้
อยากฝากตัดไม้อ่ะตัดไม้ครับแพลตฟอร์มเอาแบบเยอะๆเลยอ่ะ
ได้ได้ โอ้ชิวพี่เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้พอดีด้วย
อะไรมึงจะไปฆ่าบอสจริงเหรอตอนนี้นะ
เออดิ
เอาจริงเหรอไหวเหรอวะ
เดี๋ยวผมมานะ
ก็เมื่อกี้กูตีมันเลือดมันประมาณแถบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งในสี่อ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ตัดต้นไม้กับจีซัสทีวีเหี้ยเขาลอยมาเลยอันนี้เหมือนกัญชาเดินได้เนี่ย
เฮ้ย เนี่ยพี่ต้นกัญชาน้องไม่ใช่กระบองเพชรแต่เป็นกัญชาไงล่ะ
กัญชาเดินได้
<laughs>
ฟอร์มกระบองเพชร
เนี่ย wood platform เนี่ย เอาเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยจานไปได้อะไรมา
เยอะเลยแหละ
damage เท่าไหร่อ่ะจาน
กูวางกระทะ
item เนี่ย เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไม่มี damage มันคือ hook ไว้ดึง
เอ้ยจาน มีอันนี้จานก็ออกจากถ้ำได้ง่ายๆอยู่นะ
โอ้ใช่โอ้ได้เดินทำแบบ100%แล้วกู
เฮ้ยอยากได้ที่ hook บ้างวะทอย
เออ
เสกที่ hook ให้หน่อยดิ
ทำไมมึงอยากได้อะไรมึงต้องเรียกชื่อกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ
อยาก
แล้วเมื่อกี้กูยังไม่ทันได้พูดเลยนะไอ้ยี่นี่ขำรอแล้วแสดงว่ารู้
ก็มันรู้ไอ้เหี้ย
เอาฮุกอันนี้ไปก่อนเออมันจะได้เดินสะดวก
อ๋อมัน hook ได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าแค่เป็น
อ๋อแตง hook ไงวะ
กด E
อ่า ใช่
E ค้างแล้วก็เลื่อนเมาส์
อ๋ อมันมี item บางอย่างที่แบบกด E ใช้ได้ด้วยเหรอ
ระยะโคตรไกลเลย
เฮ้ย สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เฮ้ยโชคมา
ได้พี่กลับละป่ะ
เออมาลุยบอสกัน เดี๋ยวกูเคลียร์เดี๋ยวกูเก็บเวลรอถึงจะไม่ได้เฮียอะไรก็เถอะมันเกมนี้มันน่ามีเวลเนาะเฮีย
เออ เออ
เออ
อัพแบบอัพเลือดเอ๊ะแต่เลือดมันก็ drop ให้อย่างเงี้ย
น่าจะเป็นล้านละถ้ากูมีเวลอ่ะ
โอ้ แต่เกมตั้งแต่ปี 2010กว่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เฮ้ย
อุ้ย พี่โหดเกินเป็นล้านเลยเหรอพี่
กูอะ
เก่งเกินเก่งเกิน
ว่าเขินเลยพี่หมด
<laughs>
มัน
เนี่ย
เฮ้ย
เป็นล้านเลยนะ
อุ้ยนับถือนับถือ ไอ้เฮียทอยแม่งต่ออย่างงี้กูนึกถึงเกมแบบเกมพวกแบบเกมยุคเก่าเลย ที่แบบว่าคอยสู้กับมอนตามแพทไปเรื่อยๆกระโดดขึ้นกระโดดลงตีมอนไปเรื่อยๆตีบอส
ใช่ ใช่ใช่กูกะจะทำแบบนั้นแหละใช่กูเอาไอเดียมานั่นแหละ
จริงๆก็อยากช่วยนะแต่คือแบบนะเราไม่ได้คราฟแพลตฟอร์มมานะ
เฮ้ยเอาไม้เดี๋ยวเพื่อน
ไม่เอาเพื่อนไม่เป็นไร
อันนี้คือเซตฉากกันขนาดนี้
อันนี้เซตฉากกู
ใช่
ปรากฏว่า
กำลัง
ปักจัดฉาก
บอสไม่ออกมาทีนี้
คิดอยู่ว่าบอสออกมาแล้วมันอาจจะถล่มบ้านเราได้ป่ะถล่มแพลตฟอร์มเราเงี้ยพังหมดเลยอะไรเงี้ย
อยู่บนหลังคา
เป็นกรรม
แต่ขอดิวโด้
เดี๋ยวต้องไปเอา
แต่ขอดิวโด
ไอ้ดู เฮ้ยหูตัวยังใหญ่
โอ้ เฮ้อ
ไอ้เหี้ยลูกสมุน
ลูกสมุน เอาโชคเห็นด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเห็นดิอะไร
อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวฉันเป็นดักหมูแมลง
เฮ้ยมันเป็น
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ นี่มันโมดอกนี่มา
งูแมลงกู ตีได้แค่แบบลูกกระจอกอะ
เออ
เรือหลอดเดียว
โอ้โห
อะไรอีกแล้ว
เริ่มมาเหลือ2,100แล้วเว้ย
แมลง
เฮ้ยเฮ้ยย่อย่อ
เฮ้ยมันจุกว่ะมันจุกว่ะ
เฮ้ยมันวาร์ปหนีได้ด้วยวะเฮ้ย
โอ้ถ้าเล่นโดยไม่มีทอยนี่ก็ถ้าจะลำบากอยู่นะ
อุ้ยเลือดเหลือ
ถ้าสงสัยต้อง
ใช่ไหมใช่ไหม
หลอดเดียว
3 วัน 4-5 วันอาทิตย์
รู้ละ
MVP
หนึ่งถึงจะมาได้ตีบอสทีหนึ่ง
ผมขอยืม
โอ้ย
อัน
อาวุธ
ไอ้เหี้ยมัน
นี้เราแค่เก็บไว้
ไปตีแม่งเลย
ข้างแล้วมันข้างแล้วมันข้างแล้ว
จะ
ไอ้เหี้ยมัน
ตายโอ้โห
มี phase สอง
ฟังใคร
มันมี phase สองมันเป็นบอส Dark Souls
อีก10 วิเลยว่าตาย
10
ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
อ้าว อ้าว อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยเดอะแบกตาย
อ้าว อ้าว ชิบหายแล้วยาใช้ยังไงเนี่ย
เหี้ยเลือดเหลือ 700เอ็มวิ่งวิ่ง
แดก แดก แดกช่วยไอ้เหี้ยไม่ทัน ไอ้เหี้ยโอ้
เหี้ยเลือดเหลือ 700 โอ้โห
คูดาวอ่ะยามีคูดาว
เอออย่าอ๋อยามัน
งั้น
cooldown ไอ้เหี้ย
เวทยา
เหี้ยมันคูดาวไอ้สัตว์
พี่
กูก็
พี่หมูมีอาวุธใช่ไหมพี่
กดยาไปรัวๆเหอะเมื่อกี้
อ๋อ
ยาคูดาวโอ้ไรประโยชน์วะยาของคือ
เออ ไอ้เหี้ย 200กว่า
เหี้ยแม่ง
งั้น
ขวดไอ้สัตว์เอ้ยกูก็นึกว่าทำไมกูกดแล้วเลือดกูไม่เพิ่มเลยวะไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่หมูพี่
แต่มึงเลยเหี้ย
เดี๋ยวผมอยู่กับพี่ไปหนึ่งนะ
เฮ้ยทอยแต่อย่างน้อยเราก็
ได้ได้
ได้
ปลดล็อก achievement เว้ยอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันมีร่างสองเฮ้ยจานใช้ชุดอะไรอยู่อะเกาะเท่าไหร่อะ
Thank you พี่ thank you
ใช้ทินมั้ง
ค่าเกาะเท่าไหร่อะ
ดีเฟน1 2
ต้องมีเกาะมากกว่าเนี้ย
อ๋อ
เราถึงจะชนะมันอะ
ใช่ต้องมีเกาะต้องมี
ดีเฟนแค่
defense เยอะกว่านี้วะ
เฮ้ยพี่งั้นผมยืมตะขอไป สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเดี๋ยวผมกลับมา
ได้เลยได้เลย เฮ้ยทอยไอ้เหี้ยมอนนั่นมันมาบ้านเราได้ไงวะเนี่ย เหี้ย
ยิ่งเราเล่นนานมันจะยิ่งแพร่ขยายไง
ฝั่งขวาเยอะพี่เยอะจริง
เฮ้ยมึงจะมายึดบ้านกูเหรอหัวเย็นเอาแบบกูชื่อ <laughs> หัวเย็นนี่วะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจเฮ้ยจานลงไปฟาร์มเหรอ
ใช่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ อยากเห็นทองหักเลยตอน
เอออยากได้แพลตินัมอยากได้เกาะใหม่วะ
อันนี้อะไรนะทำไมคิดตันเรืองแสงนี่คืออะไรเนี่ย
ดันใหม่มันเป็น biome เห็ดอะเห็ดใต้ดิน
ไบโอม
เออเลยเรืองแสงได้
อ๋อ
เหี้ย
เออว่ะ
ขุดแร่เนี่ย
จริง
พฤหัสกูเป็นพฤหัส
เชี่ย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  เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาหายใจก่อนปอดของฉัน
ไปทางขวา
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยของกูอยู่ไหนหมดวะไอ้เหี้ยจะใช้โอ้ยเฮ้ย ไม่ได้ดั่งใจเลย
เอ้ยปล่อยระเบิดไปตรงนั้นก็เทน้ำได้เหมือนกันนะไปเลยลูกเบิดลุงพ่อได้ของดีเนี่ยนายต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนทอยที่มีระเบิดอันนี้มา
ไป เออ ใช่ก็เลยบอกไงว่าขอก็แบบสัก100
เออเออเออ
100 200ลูกได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบว่าก็คงอาจจะมีอยู่เยอะแหละในตัว แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่อ่ะ
เออเออเออ
ปักเสาเลย
ก็มีอยู่เยอะใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
ก็
ไอ้จีซัสนี่หว่าเมื่อกี้หลุมศพจี
คุย
เออ
ซัส
มีเยอะมีเยอะ
เอ้ยก็ไม่กูขุดหลุมศพมาละเอ้ยทอยกูขุดหลุมตามมาเอ้ยไม่ใช่เชี่ยทอย
ก็บอก
ชมู
ไปทุกคนเลย
ทุกคนเลย
นี่เดี๋ยวพอแล้วเออก็ตันละ
เดินต้านทรายโคตรโคตรช้าเลยโชคมึงลองดูดิ
กลับแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไปหาโชคดีกว่าไปเอาตะขอคืน
ได้พี่เดี๋ยวผมต้องใจจะเอามาคืนพี่เลยอุตส่าห์ตามได้แม่งทำร้ายผมพี่ เฮ้ยพี่เอ็มพี่เอ็มมาพี่เอ็มมาละ
อินดี้แม่งสำรวจอยู่คนเดียวอีก
ฮะ
พี่เอ็มมาแล้วพี่นี่
เอาแล้วโชคขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่
อ้าว แล้วจะกลับขึ้นไปยังไง
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวผมนี่มาทางนี่มัน
เอาน้ำยานี่ไหมน้ำยาวับกลับอ่ะนะ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยว อ้าว
สวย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 เพื่อน เกล
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกาะแล้วมันนี้เลยเกาะไอ้จบ
เกาะขุดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยได้ป่าวะ เฮ้ยได้เกาะขุดได้เกาะขุดได้เฮ้ยจานเกาะขุดได้เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเย็ดเข้
อืม
เต็มคาราเบล
เติมคาราเบล
กูจะบอกว่ามันใกล้เป็นปุ๋ยเลือดละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่สะดวกสบายจังวะไอ้เหี้ยกูเริ่มชอบแล้วสัตว์อ๋อครีมสัน
ใช่ไหม โอ้ยนี่ไงที่เพื่อนเพื่อนทอยถามหา
ที่ทอยถามหา
ใช่เก็บคิมสันให้หน่อยดิ ขาดอีก3 อันกูจะได้ดาบแล้ว
โอ้ยอันนี้มีเยอะเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเอาไปให้แล้วกันนะเพื่อน
ไม่ให้ครับ
อ้าว
อ้าว
มัน
<laughs> ไม่ให้
เนี่ยนี่
เฮ้ย สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยอะไรมันเรืองแสงอยู่ข้างล่างเอ็มดูดิ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรมันเรืองแสงอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้หินเมื่อกี้หินมันร่วงลงมาทับอาจารย์อ่ะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรมันเรืองแสง
มีงี้ด้วยเหรอ
อะไรวะเนี่ยกูเพิ่งมาตายอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไง ชิเน่
กูมั่นใจเว้ยว่ารอบนี้ถ้าเราไปสู้กับบอส
หลวงปู่เข็ม
อันนั้นมันเดินกองไฟ
ตัวนั้นเราจะชนะ
มึงไหวคนเดียวอ่ะคนอื่นไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยคือกูโดด2 ชั้นได้แล้วอะ
เอ้ยดีใจเพื่อนหน่อยดิโห
เฮ้ยโหสุดยอดเลยว่ะเหี้ยเอ้ย
เออ
กูกระโดดได้แค่ชั้นเดียวอยู่เลยสัตว์
นายใจดำจังวะ
อุ้ยเก่งเกิน
กูนี่ 2 ชั้นมันเทพจริง
เออ
เจ๋งยอดเลยพี่
สุดยอด
อุ้ย
เฮ้ยจานทำไมใช้ได้อะ
เฮ้ยผมไม่มีกระโดด
คลิกขวาแล้วมั้งคลิกที่ล่าง
ฮะได้เหรอ
ได้เชื่อเลย
เออได้เหมือนกันว่ะ
เมื่อกี้เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดอ้อ
แปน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 
โอ้ไกลไอ้เหี้ยไปสุดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีอะไร
สุดทางสุดสาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
รถไม่จอด
เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันเห็นทองมันเห็นทองใช่ป่าวะ เฮ้ยได้อ๋อเหี้ยแค่ทินไอ้สัตว์โอ้ย
เฮ้ย อินโอ้ไปต่อ โอ้เสียระบบหมด
เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยหอยทากว่ะไปเจอของดีโอ้
เฮ้ย เอ็ม
ฮะ
ตรงนี้มีห้องสมุด
ฮะตรงไหนวะ
เฮ้ยห้องสมุดว่ะ
เนี่ยตรง
สุดรางเหรอ
ที่เราผ่านไปอะ
ไป ไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไม่ไม่รู้รถรางแม่งเอาแรงโน้มถ่วงมาจากไหนไอ้สัตว์
เฮ้ย เมื่อกี้ก็กูก็ใส่สุดเลยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเป็น
เฮ้ย อารยธรรม
เฮ้ยอารยธรรมอารยธรรม
เดี๋ยวผมมาพี่
เออขโมยไปให้หมดขโมยไปให้หมดจาน
เอากูรู้อีกแล้วโอ้โหกู
ก็สงสัยวิ่งได้เร็วมากไป
เอ้ย โอ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ไปไม่รู้มันเอาแรงขับเคลื่อนมาจากไหนวะ
เร็วมากอือหืออือหือ
ผ่านลาวาผ่านน้ำผ่านทะเลสักพักเจอกับดักไอ้เหี้ยแตก
โทษทีนะพ่อค้า แต่ ปะเดี๋ยวเพื่อนกูไม่เชื่อว่ากูเจอมึง
อะไรวะ ก็ไม่ได้พูดอะไรก็อยากฟาร์มอะไรก็ฟาร์มไปดิ
เดี๋ยวพ่อค้า
กูว่ากูก็ไม่ได้ตายบ่อยนะทำไมกูรู้สึกว่ากูตายบ่อยเหลือเกิน
หลุด <laughs> เออ
เออ
บล็อกมันแปลกๆว่ะข้างล่างอะเอ็ม
ซอมบี้วะ ฮะ
อาจจะเป็นโกหรือเปล่า ไอรอนไอ้เหี้ยเอ้ยเออแต่ข้างๆนี่แปลกๆสีฟ้าๆนี่มันอะไรกัน
ข้างๆอะใช่เย่
diamond ออกแพลตินัม
แพลทินัมเอสเค
โอ้ยเหี้ยในสุด
แล้วมันดีไหม
การโดนลงดันของกูดีนี่แหละที่กำลังตามหาล่ะ
แต่ก็เยอะอยู่นะ อ๋ออันนี้คือเอาลงมาแล้วนานเอ้ยแต่ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ได้เยอะอยู่
โอ้คุ้มค่านี่มัน
โอ้ ไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
จานหมูบอกว่ากูมาด้วยนะ
<laughs>
เวงก็มากับมึงนะ
ของกูทั้งหมดนี่แหละกฎของโจรสลัด
เอ็มมึงเลยจุดที่กู ว่าพรุ่งนี้เล่นเกมกันจ้ะ
บัตรมูล
แต่เอ้ยทาสีเลือดกำลังตื่น
อะอะไรนะทอย
บลัดมูน
เออว่ะ
เฮ้ยเออว่ะเฮียบลัดซอมบี้อะไรว่าเป็น monster จาก Blood Moon อย่างนั้นเหรอเหมือนเป็นอีเวนต์เกมปะ
เลือก
น่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนทอยจะเอาก็ไม่รู้อันเนี้ยน่าจะใช่มั้ง
อ๋อเออใช่ใช่
เออ เอ้ยข้างล่างแม่งสว่างเยอะว่ะ
นี่เออ ลาวาสมั้ง
นี่ไปแล้วโอ้ยมันลงมาอีกว่ะ
คือตรงนี้มันเหมือนมันตันแล้วอะเออมัน
ตันแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงตรงที่อยู่อะเหมือนมันแบบตันแล้วอะมันไม่แบบมันไม่มีหลุมใหญ่ๆเหมือนอย่างเงี้ยเออมันไม่เหมือนอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนทางรถไฟใช่ไหม กลับมาของไปเก็บผมก็ดีเหมือนกันนะแล้วค่อยลงมาใหม่ <laughs> ลงมากันได้ยังไงวะไอ้เหี้ยทาง
เออ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จะมากันได้
เออมึงลงไปเดี๋ยวไม่ตายได้ไงวะ
อ๋อบัสมูน
เออเอ็มไม่ตายแล้วเว้ย
มีของดี
แต่ว่า
เพื่อนให้มา
<laughs> ยืมเพื่อนมา
อ๋อพวกของ emerald พวกมรกตอะพวกแร่อะมันเอาไป craft พวกของที่มันเป็นเวทมนต์เว้ยเหมือนที่ฝ้ายบอก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเอาทองแลก เอาทองแลกวะ
ไม่แลกไม่แลกอะไรทั้งนั้นนะไม่ให้ไม่ให้ครับ
อยากได้กูอยากได้ดาบอ่ะ chemical อ่ะไอ้แร่แดงๆอ่ะ
เอาบาร์เดียวเหรอ
เออบาทเดียว
อ่ะ
คำตรงไปที่
คืนล้างบางว่ะ
ล็อกบัตรมูลแล้ว
เฮ้ยเราผ่านแล้วทอยเนี่ยข้างบนน่ะบาร์
เออโคตรเท่เลยสัตว์
ไหนวะอ๋อดาบขจัดมารเชี่ยนี่อะไรวะเนี่ย iron เหรอ เฮ้ย iron bar กูเยอะมากเฮ้ยครับก่อนเลยแล้วดิ ใช่วะเท่าไหร่วะ
ไม่มีเบบี้ชักบ้างตอนนี้
คิมเชน ฉันแต่ไม่เอาอ่ะอยากได้ธนุกิอะ ทอยของอะไรมันโหดสุดวะของไอ้เฮียแร่แดงนี่เหรอคิมเทนเนี่ยเหรอ
เออ
หรอนี่คุยโหดสุดแล้วเหรอ
ตอนเนี้ย
อ่ะหมดตัวไอ้เฮีย เฮ้ยแต่กูมี pickaxe อันนี้อยู่ pickaxe แพลตินัมของเก่า
มี
ใครเอาบ้างนี่เฮ้ยมันมีเลือดออกด้วย
เออ นะ
นี่
เอ
เดี๋ยวไปวางหลุมศพเพิ่มก่อนเดี๋ยวออกละ
<chuckles> ผมมีหลุมศพเยอะมากเลย
<laughs> โหมืดไอ้เหี้ยมืดมืดเลยมาฝั่งเนี้ย
ในบ้าน
เฮ้ยเออมันเออเราเอ้ยไอ้เหี้ยโหเยอะจังวะ
<chuckles>
แล้วหลุมใครมันเยอะแยะเลยวะสัส
<chuckles> ฝีมือผม
เฮ้ยเดี๋ยวไปละ
ได้พี่
เคยเจอกันน้อง
เจอกันพี่